ชาติกันนิดนึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศชาตินิดนึงถ้าเวลาถ้าเกิดดูเฉพาะปัญญาของพนักท่านนายกรัฐมนตรีในการ defend งบปี 2569 แล้วกูว่าไม่รอด หมายถึงว่าประเทศชาติหมายถึงนายกแหละถ้าจะไม่รอด งบประมาณปี 69 จะต้องใช้ในเดือนตุลาของปีนี้ ปีนี้ปี 68 ใช่ไหมงบ 69 ที่มีการ defend ในสภา 2-3 วันนี้ มันจะต้องเป็นงบที่ใช้ในวันที่ 1 ตุลาคมของปลายปีนี้ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่างบ 69 เป็นทั้งเงินเดือนเงินดาวของข้าราชการทหารตำรวจทั้งหมด และนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นงบพัฒนาประเทศตามโครงการของรัฐบาลที่มี และตาม routine ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่จัดไว้ อย่างเช่น กระทรวงบางกระทรวงจะต้องใช้งบประมาณ 20,000 ล้าน กระทรวงบางกระทรวงใช้งบ 7,000 ล้าน กระทรวงบางกระทรวงใช้งบประมาณ 5,000 ล้าน กระทรวงบางกระทรวงใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ตามแต่ที่มีการเนี่ยจัดไว้ในแผนระบบของการจัดการงบประมาณ เพราะฉะนั้นงบประมาณเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครที่จะไม่ผ่านงบประมาณสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกๆคน เพราะอะไร เพราะว่างบประมาณเนี่ยมันตัวที่จะต้องไปพัฒนาประเทศ และเป็นตัวที่จะต้องเป็นกลไกในการไปฟื้นฟูชีวิตประชาชน ซึ่งมันจะเป็นงบหลวง งบหลวงเนี่ยมันจะไปช่วย งบหลวงคือภาษีประชาชน ภาษีกูที่ขายของ ภาษีพวกมึงทั้งหลาย ภาษีพวกมึง ภาษีพวกมึง งบหลวงคืองบไม่ใช่ภาษีพ่อภาษีแม่ใคร แต่ขณะเดียวกันเราแค่เอาลูกหลานชาวบ้านเขาเนี่ยนะคะมานั่งบริหารงบที่เราเนี่ยจ่ายภาษี ปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีงบประมาณแผ่นดินประมาณ 3.5 ถึง 3.7 ล้านล้านบาท 3.5 ถึง 3.6.7 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะปีนี้มี 3.78 ล้านบาท ปีนี้นะคะงบประมาณ 3.78 ล้านบาท 3.78 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นนะคะงบปกติ งบราชการ งบเงินเดือน งบประจำแล้วก็งบพัฒนา งบยุทธศาสตร์ หรืองบอะไรก็ตามแต่ล่าสุดเนี่ยพนักท่านเขาเนี่ยประกาศว่าจะมียุทธศาสตร์ทั้งหมดของรัฐบาลชุดนี้ 6 ยุทธศาสตร์ งบประมาณชุดนี้ 3.78 ล้านล้านบาทเนี่ยก็จะเอาไปใช้สำหรับยุทธศาสตร์ 6 ด้านที่นำโดยรัฐบาลแพทองธาร ดังนั้นงบประมาณก็วันสองวันนี้ก็คงจะต้องผ่าน ระหว่างที่มีการเนี่ยโต้เถียงกันในสภาก็คือเป็นเพียงแค่กระสือแล้วก็กระใสว่างบอันนี้ใช้ถูกไหมไม่ใช่แต่งบจะสามารถไปนะคะตรวจสอบกันได้อีกทีหนึ่งในส่วนของกรรมาธิการอะไรทั้งหลาย แล้วก็จะแปลงงบแปลงงบอะไรต่างๆกันทั้งหลายอีกทีหนึ่งก็คือต่อเมื่อผ่านตรงนี้พอผ่านตรงนี้ก็เข้าสู่กรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร ก่อนที่จะเข้าไปสู่โหมดของที่ประชุมนะคะวุฒิสภา 2-3 วัน จากนั้นก็เข้าที่ประชุมของร่วมรัฐสภาแล้วก็โหวตงบ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะ ทุกคนงบประมาณคือจำไว้นะคะ เวลาเขา defend งบประมาณนั่นคือเงินของพวกเธอนั่นแหละ เงินที่เราทำงานงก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 ตื่นมาแล้วก็จ่ายภาษี ตื่นมาแล้วก็จ่ายภาษี แต่วันนี้เรามีพนักท่านที่ไม่ได้เสียภาษีไปนั่ง defend งบแทนเรา <laughs> พณท่านผู้ซึ่งยังไม่ได้เสียภาษี ซึ่งงบประมาณนี้มีอยู่ทั้งหมด 3.78 ล้านล้านบาทของปีนี้นะคะ ถ้าคุณพี่ตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกนะคะ ซึ่งเป็นลูกของอดีตนายกผู้หนึ่งนะคะ และปัจจุบันเป็นนายกผู้หนึ่งนะคะ จ่ายภาษี 218 ล้านบาท งบประมาณที่กำลังจะตุกุกตะกักดันอืออืออาอาอยู่ในสภาในตอนนี้ มันจะต้องเป็น 3,780,000 กี่พันก็แล้วแต่ และก็บวกอีก 218 ล้านบาท ของนายกตุ้งติ้งสดิ้งสีที่ได้มีการนะคะไม่จ่ายภาษี เพราะฉะนั้นอยากจะให้พณท่านผู้นำประเทศนะคะ ไปจ่ายภาษีเสียดีๆ และก็เร็วๆ ภาษีรับภาษีให้ที่ยังไม่ได้จ่าย 218 ล้านบาท เพราะนั่นสามารถที่จะสร้างเหมืองสร้างฝายเล็ก สร้างเหมืองสร้างฝายสร้างเขื่อนสร้างอ่างได้หนึ่งอันเลยทีเดียว และถ้าเกิดสร้างเหมืองเนี่ยก็ได้ประมาณ 8 อัน สร้างฝายก็ได้ประมาณ 100 อัน สร้างเขื่อนอาจจะไม่ได้ แต่ว่าสร้างอ่างเนี่ยได้เสริมคอนกรีตอ่างได้อีกนิดนึง 218 ล้าน เพราะฉะนั้นพณท่านควรจะไปจ่ายภาษีด้วยนะคะ เรียกร้องว่าพณท่านควรจะต้องไปจ่ายภาษีด้วย เพราะถ้าเกิดพณท่านไม่จ่ายภาษีนะคะ ดิฉันคิดว่ามันจะไม่แฟร์กับประเทศชาติบ้านเมือง และก็ประชาชนโดยทั่วไปตาดำๆที่เขาตื่นขึ้นมาก็จ่ายภาษี พณท่านไม่ควรที่จะนะคะมีนะคะการแบบว่านั่งนะคะ defend งบเหมือนตัวเองเนี่ยนะคะเป็นผู้บริหารประเทศแล้วก็เสียงบประมาณต่างๆนู่นนี่นั่นจ่ายภาษีซะเต็มประดา ท่านยังไม่ได้จ่ายภาษี 218 ล้านบาทค่ะ